อร่อยไหมคะป๋า
อร่อยมาก
เปรี้ยวไหมคะ
ไม่เปรี้ยวเลย
คือตอนนี้ป๋าว่างงาน
มันมาก
คือตอนนี้ป๋าว่างงานมากใช่ไหมคะ
ไม่เปรี้ยวเลย
คือตอนนี้ป๋าว่างงานมากค่ะ ป๋าก็เลยมีเวลานั่งชิวๆ กินมะม่วงปกติถ้าเวลานี้ป๋าจะไม่ค่อยว่างใช่ไหมคะ <laughs> แต่ช่วงนี้
กักตัวอยู่ในช่วงกักตัว
<laughs> ช่วงกักตัว ช่วงกักตัวใช่ไหมคะป๋า เป็นช่วงที่เป็นอะไรที่ว่างมาก ปกติป๋าไม่ใช่เป็นอย่างนี้ <laughs> ป๋าไม่มีเวลาอย่างนี้ค่ะ หายากมากที่ป๋าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะป๋า
ใช่แล้ว
ป๋าก็นั่งกินมะม่วงชิวๆเป็นนะจ๊ะ
จ้ะ
มะม่วงอร่อยไหมจ๊ะป๋า
อร่อยมาก อร่อยมากหวานหวานเจี๊ยบเลย
อร่อยมาก หวานเจี๊ยบ <laughs>